สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสาม นะคะ อาจารย์ขอเปิดดวงฝั่งชาวราศีสิงห์ก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ ชาวราศีราโทษทีค่ะ ชาวราศีสิงห์คนมีคู่คนไม่โสดนะ ว่าดวงความรักคุณเป็นยังไงอยู่ คุณคิดยังไงนะคะ สถานการณ์ความรัก ของชาวสิงห์เป็นยังไง อาจารย์ขอใช้ไพ่ ออราเคิลชุดจุดเทียน เปิด ดวงชาวสิงห์เรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ อาจารย์ขอเลื่อนไพ่นิดนึงนะคะ ไพ่ไม่พอ ที่ไม่พอไม่ใช่ไพ่ไม่พอ โทษทีนะคะ ขอ ขอเลื่อนนิดนึง ขออีกใบนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ดูไปพร้อมกับอาจารย์เลยนะว่า ตอนนี้นะคะ เหตุการณ์ความรัก ความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ความรักนะคะ อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นไพ่ภาพรวมที่ออกมาดีเลยนะคะ ว่าตอนนี้ อ่านะคะ ไพ่ใบนี้แปลว่าได้เจอเจอกันได้นะคะ ในความรัก มีการช่วยเหลือเกื้อกูล มีการแนะนำข้อมูลดีๆ มีการพูดคุยกันยิ่งถ้าใครอยู่เป็นครอบครัวแล้วเนี่ยไพ่นี้แปลเป็น แปลเป็น Family ครอบครัวได้นะ พ่อแม่ลูกได้เลยนะคะ ภาพอย่างนี้ เป็นการดูแลกันมีอะไรก็ แบบแนะนำให้ข้อมูลดีๆต่อกันนะ การศึกษาเรียนรู้กันไปถึงจุดที่พวกคุณเปิดใจกันนะ อาจารย์มองนะว่าไพ่ใบนี้คือชัยชนะและความสำเร็จ อ่า นักวิ่งวิ่งเข้าถึงเส้นชัยก็แปลว่าความรักของชาวราศีสิงห์ถูกเปิดละ นะคะถูกเปิด รวมผนึกกำลังกันนะคะอ่าไพ่ใบนี้ในเมื่อขยายไพ่ที่ดีอาจารย์ไม่แปลเสียนะอันนี้อยู่ในตำแหน่งบุตตะด้วยในตำแหน่งความรัก นะคะอันนี้จะต้องแปลว่าโดนใจนะคะโดนใจมีความสุข อ่ะเนี่ยค่ะนะคะอาจารย์เลยมองว่าความขัดแย้งใบนี้ไม่ได้เป็นประเด็นเรื่องใหญ่สำหรับสิงห์นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ความขัดแย้งก็จะเป็นการขัดแย้งแบบหาข้อตกลง ร่วมกันเป็นการผนึกกำลังที่จะฝ่าฟัน ต่อสู้กับปัญหาไปด้วยกันนะคะอาจารย์เลยมองว่าความรักของชาวราศีสิงห์มีเป้าหมายนะคะมีความสำเร็จอันจะก่อเกิด ระหว่างคนสองคนได้ในอนาคตเนี่ยค่ะเป็นไพ่รวมพลังรวมจิตใจความขัดแย้งรวมมาเป็นสิ่งที่ดีตกผลึกของความคิด ความขัดแย้งไม่ได้เสียเสมอไปแต่ความขัดแย้งมันสามารถที่จะ หาข้อยุติในความขัดแย้งนั้นเพื่อ ร่วมมือกันนะคะทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ เปิดใจคุยกันทุกอย่างก็โอเคแล้วนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์อ่าก็คือชาวราศีสิงห์มั่นใจแล้วล่ะอาจารย์มอง มั่นใจไพ่นี้ยังแปลถึงความมั่นใจได้ด้วยนะคะอ่าเขาโดนใจเขาถูกใจเขาโอเคกับเราอย่างเงี้ย ว่าเราเลือกคนไม่ผิดอืมนะคะ โอเคเรามาดูฝั่งโน้นบ้างทีนี้ฝั่งคนรักของสิงห์ เขาเป็นยังไงอยู่เขารู้สึกยังไงกับชาวสิงห์นะ คนรักของชาวสิงห์ค่ะ เป็นไพ่อัศวินเหรียญนะคะไพ่ Tower ไพ่หนึ่งถ้วย สามถ้วย ห้าไม้ ราชินีเหรียญ จากหน้าไพ่ชาวคนรักของชาวสิงห์ อัศวินเหรียญเนี่ย เป็นไพ่เดินกลับมา ขี่ม้ากลับมาแล้วเดินทางกลับมาแล้ว นะคะ ยื่นเหรียญให้ อาจจะแปลว่านำเงินมาให้ได้ด้วย นะคะนำความรักมาให้นำความรู้สึกดีๆมาให้นะคะเป็นภาพวัวกำลังไถคาดพื้นที่อาจจะแปลว่าถ้าเกษตรกรรมก็คือการทำไร่ทำนาทำสวน ก็แปลว่าเขากลับมาพร้อมที่จะมาดูแลมาทำงานที่บ้านก็ได้ ถ้าเขาอยู่ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนเนาะ อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละประเทศห่างกันอยู่ แปลว่าจะกลับมา มาร่วมมือกันนี่แหละ นะ ไพ่ Tower ใบนี้ อาจารย์มองที่ผ่านมาน่าจะมีการเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งหรือความขัดแย้งต่อกันบ้างอะนะคะ อืม ความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้าง แต่ เคลียร์กันแล้วนะคะ เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ มันจบไปแล้วสิ่งที่มีปัญหา หนึ่งถ้วยคือ การเริ่มต้นกันใหม่ ความรักความผูกพันกันใหม่ เฉลิมฉลอง กลับมารักกันค่ะ อะไรที่มันมีปัญหานะคะ ห้าไม้เท้าความวุ่นวาย ไม่ว่าจะวุ่นวายจากเหตุการณ์ของ เอ่อ เขาเรียกว่าบริวารคนรอบๆข้างทำให้ ชาวสิงห์กับคนรักทะเลาะกันมีปัญหาเกิดขึ้น หรือปัญหาจากมือที่สามอะไรก็แล้วแต่แหละ แต่ทุกอย่าง มันจบลงไปแล้ว เขาได้จัดการนะฮะ สิ่งที่ชาวราศีสิงห์ไม่ชอบ คนรัก ได้จัดการ ตัดมันออกไปแล้ว นะฮะ กลับมายกย่องให้เกียรติ ราชินีเหรียญ คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจเขา เป็นสิ่งที่เขาอยากทนุถนอม เชิดชูยกย่อง เห็นไหมคะ เป็นภาพผู้หญิงนั่งบัลลังก์ นั่นแหละ แปลกลับด้วยนะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายชายฝ่ายหญิง คุณต้องแปลกลับนะคะ เอ่อ พยายามให้เขาเรียกว่าเข้ากับตัวตัวเองนะ ไม่ใช่จะ ดูดวงแค่ผู้หญิงนะคะ ดูทั้งหญิงและชายและทั้งเพศที่สามได้นะคะ ให้มองมุมกลับไปที่ เหตุการณ์ในตัวเรานะคะ เนี่ยก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ ไพ่สรุปความสัมพันธ์ชาวสิงห์กับคนรัก ที่อาจารย์บรรยายไปทั้งหมดแล้วสรุปความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นยังไงต่อในปักเนี้ย พวกคุณจะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะ ในปักนี้สรุปความสัมพันธ์ของชาวสิงห์ Wheel of Fortune เลยค่ะ คิงเหรียญ ราชาเหรียญนะคะ สามดาบค่ะ มีสามดาบขึ้นมาเพราะอะไรเอ่ย ชัมบราน อ่า เป็นไพ่ที่ดีแล้วนะคะ แปดถ้วย อืม เพราะอะไร เพราะอะไร เด็กถือถ้วย โอเค อ่า โอเคฮะ ก็จะเป็นใน แง่ที่ มีปัญหากันบ้างนะ Wheel of Fortune กับราชาเหรียญ การกลับมาครั้งนี้ กลับมาที่จะเติมเต็มความรักให้กัน กลับมาที่จะต่อสู้กับปัญหาทุกอย่างร่วมกันนะ เพราะวัวกำลังขวิด อ่า แปลว่าการต่อสู้ได้ การทำงานร่วมกันได้นะคะ แต่มันก็มีความขัดแย้งบ้างแหละสามดาบอาจจะมีความในใจบางครั้งก็ ชอบ เก็บเอาเรื่องเก่าๆมาคิดนะคะเนี่ยไพ่แปดถ้วยมันจบไปแล้วนะอาจารย์จะมองนะว่าไม่ว่าจะเป็นชาวสิงห์เองหรือคนรักอะไรที่มันเป็นอดีตทำให้พวกคุณเจ็บช้ำน้ำใจต่อกันน่ะ ในเมื่อเราเคลียร์เราจัดการมันออกไปเริ่มต้นกันมาใหม่แล้วอย่าขุดคุยมันมาพูด นะชำระคือการประสานรอยร้าวนะคะการที่จะต้องกลับมาปองดองกันเด็กถือถ้วยการที่จะต้องมีอนาคตร่วมกัน อย่าทำให้ความรักมันเหมือนปลาที่จะหลุดมือ นะคะในเมื่อตรงเนี้ยพวกคุณก็รักกันอยู่แล้วพร้อมที่จะสร้าง อนาคตร่วมกันอยู่แล้ว หรือใครที่มีอนาคตร่วมกันอยู่ร่วมกันมานาน อาจารย์มองความรักเหมือนลิ้นกับฟันมันมีทะเลาะกันมีขัดแย้งกันบ้างขัดแย้งเพื่อที่จะหาจุดของ หนึ่งเดียวอะที่ทำร่วมกันได้เพราะฉะนั้นก็ขอให้ เป็นเหมือนที่ไพ่ที่อาจารย์อ่านมา อย่าอย่าเอาสิ่งเก่าๆสิ่งที่มันเป็นประเด็น ทำให้เราคิดมากกลับมาคิดอีกมันจบก็คือจบนะคะเริ่มต้นกันใหม่แล้วพวกคุณจะมีความสุขกันค่ะ อาจารย์แปลประมาณนี้นะเด็กถือถ้วยยังไม่ถึงกับว่าเสียนะคะในตำแหน่งสรุปปัญหาจริงๆชอบ ชอบอาจจะเป็น ทั้งหญิงและชายแหละค่ะ ชอบเอาเรื่องเก่าๆมาพูด นะคะอย่าเอาความผิดพลาดของใคร อ่านะคะของสิ่งที่เคยทำให้เราเจ็บปวดบ้างเนี่ยเอาเอามาเอามาคุยทุกอย่างมันจะดีขึ้นอย่าเอาเรื่องเก่ามาพูดอาจารย์จะ บอกประมาณนี้เพราะแปดถ้วยมันคือสิ่งเก่าๆนะคะ โอเคพวกคุณยังไปกันต่อแน่นอนแหละสำหรับชาวสิงห์นะคะเรามาดูคนโสดชาวสิงห์บ้างว่าเป็นยังไงอาจารย์ขอดูดวงไพ่อดีตที่ผ่านมาก่อนนะของ ชาวสิงห์คนโสดคุณเป็นยังไง ชาวสิงห์คนโสดค่ะคุณเป็นยังไงที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ได้ไพ่หกไม้เท้าค่ะได้ไพ่ห้าดาบ ได้ไพ่เดอะเวิลด์ เจ็ดดาบ ห้าถ้วยรู้สึกเศร้าจังอะ อัศวินเหรียญค่ะที่ผ่านมาชาวสิงห์คนโสดคุณน่าจะ โดนนอกใจ เจ็บช้ำหัวใจ นะแต่คุณก็ พยายามจะลืมอดีตแล้วล่ะ ตอนนี้คุณเข้มแข็งขึ้นแล้ว เพราะใบสุดท้ายเป็นอัศวินเหรียญนะคะ หกไม้เท้าเนี่ยเป็นอดีตที่คุณรักและผูกพันกับเขา นะคะ แต่แล้วพวกคุณเกิดมีปัญหากันนะ ห้าดาบ เจ็ด เจ็ดดาบ การนอกใจการมี มือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นั้น นะคะ The World ในที่สุดก็ เกิดการสิ้นสุดของความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ The World คือการจบเป็นไพ่เมเจอร์ใบสุดท้าย นะคะ ถึงแม้ว่า จะรักจะเสียใจนะ ห้าถ้วย แต่มันก็เหมือนกับไปต่อไม่ได้แล้ว ในความสัมพันธ์ที่ มี เอ่อ เขาเรียกว่าเรื่อง ปิดบังซ่อนเร้นเรื่อง ของ ความที่ทรยศหักหลังเนี่ยแหละค่ะ เกิดขึ้น นะคะ ตอนนี้ชาวสิงห์คนโสดเข้มแข็งค่ะ อัศวินเหรียญ คุณมีความรู้สึกคุณ เอ่อ พร้อมที่จะเดินหน้า ชีวิตใหม่แล้ว อัศวินเหรียญม้า กำลังก้าวเดินนะคะ เราไปข้างหน้าได้ เราจะไม่มองหันกลับ มาข้างหลัง ที่ เจ็บช้ำหัวใจ ที่ถูกทำร้ายจิตใจมานะคะ ชาวสิงห์ไม่ต้องการย้อนกลับค่ะ ชาวสิงห์คนโสดนะคะ อ่ะ มาดูว่าคุณจะมีคนใหม่เข้ามาไหมล่ะ ความรักของคุณชาวสิงห์คนโสด ชาวสิงห์คนโสดจะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหมปักนี้นะคะ ว้าว หมายเลขหนึ่งขึ้นเลยนะ หนึ่งดาบมีริบบิ้นสีน้ำเงินผูกอยู่นะคะ หนึ่งดาบพลังงานดาบสีทอง ธาตุทองมี ริบบิ้นสีน้ำเงินธาตุน้ำ ทองให้น้ำส่งเสริมกัน นะคะ สี่เหรียญ อัศวินถ้วย แปดดาบ Page of Cups สามเหรียญค่ะ คนโสดนะอาจารย์มองแน่นอนแหละมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ตัวคุณยัง วกังวล ก่อเหรียญคือการยังไม่เปิดใจง่ายๆนะ ไม่เปิดใจง่ายๆ อัศวินถ้วยกับคนที่เข้ามาก็คุยอะแต่ฉันจะยัง จะยังแบบพยายามเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้ก่อน ยังไม่เปิดใจเต็มที่ขอศึกษานะคะ Page of Cups เด็กถือถ้วยเรียนรู้ให้ถ่องแท้ นะคะสามเหรียญ นะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะไม่มีเรื่องของมือที่สามเข้ามา ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยืดยาว นะคะ คุณถึงจะเปิดใจ นะคะอาจารย์มองแต่คุณก็คุยได้ คุณไม่ถึงขั้นปิดกั้นตัวเองขนาดนั้นชาวสิงห์คนโสดมีคนเข้ามาคุยและ คุยค่ะศึกษากันค่ะ ประมาณนั้นแน่นอนค่ะมีคนเข้ามาไม่ว่าคนคนนั้น อัศวินถ้วยนะอาจจะแปลว่าอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศคนละ เชื้อชาติศาสนานะคะ ก็มีเกณฑ์เข้ามาแบบนั้นเป็นคนดีค่ะเป็นคนมีหน้าที่การงานที่ดีอัศวินถ้วย นะคะขยายด้วยไพ่สี่เหรียญมีความมั่นคง ควรจะต้องรับไว้พิจารณาและศึกษานั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะอาจารย์มองนะอืมคุณคุณจะได้มีแบบ เอ่อ คือการเรียนรู้คนใหม่ๆเนี่ยไม่ว่าจะในเชิงความรักหรือเชิงเพื่อนฝูงก็แล้วแต่นะมันจะทำให้เราอะนะคะ เกิดประสบการณ์ในการดูคนด้วยเกิดการเปรียบเทียบอ่าคนรักใหม่กับคนที่จะเข้ามา ข้อข้อเด่นข้อด้อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราอ่ะ รู้จัก กับมลสันดานของคนเนี่ยจากการเนี่ยแหละจากการคบหาหรือการเรียนรู้เนี่ยแหละค่ะ นะถ้าเราไม่เปิดใจกับใครเราก็จะไม่รู้ในการ ทันโลกทันคนเป็นยังไงนะอาจารย์แปลอย่างนี้นะโอเคเรามาดูไพ่คำแนะนำนะฮะ จากไพ่ออราเคิลค่ะ ทั้งคนโสดและคนไม่โสดชาวสิงห์ ไพ่จะแนะนำในเรื่องของความรักว่าอย่างไงเอ่ย ไพ่ขึ้นเกี่ยวก้อย ไพ่ ภาพนั่งสมาธิ จับปลาตัวโตๆ ไพ่กอดระหว่างแม่ลูกอืม ไพ่ซ้อนกันมาอาจารย์ขอเปิดสองใบเลยก็แล้วกันโอเค ไพ่คำแนะนำนะคะการเกี่ยวก้อย การกลับมาคืนดีการรีเทิร์นการปรับความเข้าใจ อะไรก็ตามที่มันเป็นประเด็นปัญหานะคะไพ่นิ่งความสัมพันธ์ที่มันนิ่ง การขังตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอ่ะ อย่าขังตัวเองไว้นานนะคะอย่าทุกข์กับอะไรนานจนเกินไป นะคะแสงสว่างของพระอาทิตย์ที่สาดแสงลอดเข้ามาในช่อง ประตูหน้าต่างเนี่ยนะคะมันจะกระตุ้น กระตุ้นความรักความรู้สึกให้มัน โลดแล่นได้นะคะอาจารย์มองว่า ใช่เราตกผลึกของความคิดเราพิจารณาใคร่ครวญถ่องแท้ ในเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว นะคะ มันไม่ใช่ที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการให้โอกาสคนเก่า หรือ การเดินหน้าความสัมพันธ์ใหม่ๆก็แล้วแต่ อาจารย์มองว่าความรักที่แท้จริง ความรักที่จริงใจยังมีอยู่นะ ไพ่เขาก็จะบอกคุณอย่างนั้นนะคะ โชคลาภ ถ้าเป็นคู่แท้กันก็เหมือนความรักเนี่ยคือโชคลาภอันมหาศาล ที่จะทำให้ก่อเกิดความสัมพันธ์ที่แนบแน่น นะ มีอนาคตร่วมกัน เป็นแสงสว่าง เหมือนการจุดเทียนเนี่ย เป็นแสงสว่าง ของกันและกัน นะคะ ไปไหนไปด้วยกัน ภาพคนซ้อนท้ายมอไซค์ชายหญิงนะคะ เพราะนั้น อย่าทำให้ความรักที่ เคยผิดหวัง นะคะ แล้วทำให้ชีวิตเราต้องมาหดหู่ เราเจ็บเราช้ำ เราก็ต้อง ลืมมันให้ได้ และเริ่มต้นกันใหม่ ไม่ว่าเขาจะมาขอโอกาสคืนดี แต่ถ้าเขายังประพฤติปฏิบัติตัวดี การให้โอกาสกันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่ อาจารย์มองประเด็นนั้น หรือคุณเจอคนใหม่ที่ใช่ คุณก็ควรจะเปิดใจ ถ้าอยู่กับคนเก่าแล้วมันเศร้าเกิน สิ่งใหม่ๆเข้ามา การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การให้โอกาสก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ ขอให้แต่ละคนเป็นดวงภาพรวมไปใคร่ควรพิจารณาดู นะคะว่า ชีวิตยังมีค่า จงรักตัวเองให้มากๆ หรือรัก ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ เพราะอย่างนี้ความผูกพัน นะ จะทำให้ ความรัก ที่ในแง่ของชู้สาวความสัมพันธ์แบบ ชายหญิงเพศที่สาม จะมั่นคงเกิดขึ้นได้ อย่าท้อแท้ จงคิดว่า ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เหมือนเทียนที่มันดับไป ก็สามารถจุดให้มันติดขึ้นใหม่ได้นั่นแหละค่ะ ความรักก็เหมือนกันค่ะ จบลงไป ก็มีสิ่งที่ใหม่ๆเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่มีอะไร แบบว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ขอให้การเปลี่ยนแปลงนั้นนำความสุขมาให้เรา แค่นั้นก็เป็นพอค่ะ โอเคนะคะ ขอจบคำพยากรณ์แค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมถ้าถูกใจกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์ Subscribe ให้กำลังใจช่องกิ่งไผ่พยากรณ์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ